เนี่ยเราเปิดเบิ่งลูกเรา เราบ่ค่อยได้เห็น มาก็บ่เห็นแล้ว มาก็มาเด้อ ผัดไปก็บ่เห็นแล้วอ่ะเปิดเบิ่งว่าดิ <laughs> ช่างนี่
เริ่มเรา
ติดหัวติดหางอันนี้
เราโมจริงๆเลย
ดึงแท้นี่ ติดหัวติดหางแท้ สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี วัดจุโกทุกคนเนาะ วันนี้เฮากะ หมองเก่าหมองเดิมก่อน เห็ดนางนั่น อาบน้ำให้ดักแด้บ่ ดักแด้เอ้ย ดักแด้ใครอ่ะ โอ้ยยังเต็มผู้ลังนั่น โอ้ยยังเขียวยังงงเลยว่องก็เล่นบ้านะ โอ้ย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 
นี่ได้อมื้อนี้
โอ้ยโอ้ยว่องก็เล่นไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยญาติเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาลุง
โอ้ยโอ้ยห่อลูกข่อยจะดีเลยกว่านี่
ปืนมุ้ย
หนีกันหนีกัน อ้ายอ่ะเงินนี่
กี้คือบ่ออกมาตะกี้นะ
มันตื่นเต้นนั่นตื่นเต้นอ้า ว้าย
เช็ดจะบีโอ้ยอย่าเฮเต้
อ้าย
ต้นสีเทียนให้นะ
เบิ่งหาเงินเห็ดนะเบิ่งหาเงินเห็ดนะ เบิ่งหาเงินเห็ดละฟู ฟืนฟืนหาเงินเห็ดละฟืน ฟืน ใช่ช่างอีก โอ้ย สิสิตากแดดไว้หันบ่
อ้าวมงหม่ำเนี่ย
บ่มันสิอยาก มันสิอยากงกง่ำ เฮ็ดงานเพื่อนข่อย
อ่าเสือกเลย
หาแนวสวบ เนี่ย
ปลาไม่เสือก
โอ้ยมาใช่โดดอันนี้ มา
เอาไม่ใช่หรอก
หื
แต่มันบ่ช่องแดงเลยพวก
นี่เฮ้ย หกโมงซอกับแปลกเมน
ปล่อยเอา
บ้า
เอาไปเลย
แปลกเมนซื่อๆมันสิว่ากอยป้าหมดช่างกระเกลียแท้นี่
เอาแป้งนะพูดเลยว่า
แกงแดง
ใส่นั่นช่องเดียวกับแดงกว่า
ยามันละ
ใส่ทั้งสาม
จะเป็นตัวตัวใส่วัดช่องเลย
เอาได้เดี๋ยวดู
ใส่จะเครื่องนึงก็ได้แล้วอันโตที่เหลือว่านี่เธอใส่อยู่บ่
เดี๋ยวไป
อันที่ว่าเรือตำนะ
ใส่เลย
ขอหนึ่งนะอันขอมันนะ
แต่ก็ว่าอ้าวมันคือเหลือเหรอ
อืม ฉันแข็งเห็นไหมบ่ใส่ ผู้สาวผู้สาว เอาเอาไปอันเฮ็ดผ้าขวัญแต่งงานบ่ เออนี่ซ้ำนี่พอดีเนี่ยผ้าขวัญนี่ นี่
หางานเจ้าตัวนะ
ไว้มันใหญ่ดิไว้มันใหญ่
งาน
<laughs> แต่กูตัดเอาให้มันเบิดแน่นี่
โอ้ย เขียนว่า
นี่พอดีงามนี่นะ
ยันว่าเสียดาย
โอ้ตัดเร็วๆไผสิได้มันสิได้ยังไงนะ นี่พอดีคักนี่
กำลังปรุงใหม่
เออนี่พอดีงามช่ำนี่นะ อันนี้นะมันเถ่าแล้ว ยังกระโปรงไม้เธอ นี่ฉันก็ว่านไปสิ ของฉันฉันว่าน
จะหวานบ่
อืม
โอ้เป็นงามคือคนเนาะ
โอ้อะเห็นดอกมันใหญ่มันอวบคือ คือเจ้าของ
แต่ว่าอยู่ดอกมันคือใหญ่แท้ไผปลูกวะ
อืม
เนี่ยสายทองนี่
เอ้ย ซ้ำฉันบ่
บ่เฒ่าแล้วดอกใหญ่นี่เนาะแนวมันเนาะ
อืม แนวมัน ดอกใหญ่จ้าโรยโรยไปเลย เวลาฝนตกมันก็แตกขยะอยู่แล้วบัดนี้
อืม
เอาดิ
นะ
เสื้อบ่ แตกขยะอยู่แล้วนี่
จะมือจะงามเนี่ยตัวนี้
ผู้พุ่มนั่นก็มีแต่พุ่มคักๆ
เพราะว่าดอกมันแบบ
ผู้ใดผู้ใดสีนั่นเลยมาเอารถ
แบบดอกเหลืองๆนะแต่ว่า
ผู้ใดสิแต่งงาน
สีเหลือง คือตัวนี้นะ
ใช่
ก็สวยแล้วแบบนี้นะเพราะว่ามัน
อืม
เนาะ
อืม อันนี้
ส่วนลายมันจะมีแต่ดอกสุก
เนี่ย
เป็นชิ้น
สีส้มลาย ผู้พุ่มนะ สีเหลืองๆนะ เห็นบ่ตัว ตัวท้ายกับตัว ตัวท้ายผู้เหลือง อันนี้สีสีสียาพ่อสีสม
สีชมพู
<laughs> เอาเห็นรอยสายฝาคุบยาพ่อนะ ไอ้น่ะเนาะไปอยากได้แนวก็มาเอาเด้อปลาลูกเลย <laughs>
เราอยู่วัดผมหอดแล้ว สีชมพู
สียาพ่อ สีเหลืองอ่ะ สียาพ่อเลยสีเหลือง ว่าดอกมันจ้ะ เวลามันนั่นมัน โรยไปโรยไปเลย เมื่อกี้นี่เห็นเธอยืนอยู่เพื่อน อันนั้นนะเพื่อนเรียนนะ
จะมาหันนะ มาแล้ว
ขี่รถไงได้
เออคือจัก
ขี่รถลงบุญได้
คือน้ำตาลเลย
เห็นว่ารถลงบุญนะ
เป็นยุ
ผู้ผู้ต้นสุดท้ายนะคะ เลือกเอานี่พี่น้องเอ้ยมันงามเพราะ เนี่ยน่าดิ คักจัง สวยงามมากเลย อันนี้ไม่ใช่ทุ่งดอกวันเดอร์ดอกลาวันเดอร์นะ นี่ สวย
เจ้าคือบ่ย่อ
บอ งามได้สีนี่สีสีเหลือง
เอาจับให้เฮานะบาทหนึ่ง
สี ก็เอาถุงน้อยแต่
โอ้ย
เพื่อนไปให้งานยังเนี่ย
เปิดโรงเรียนใหม่อ้าสาวทอง
ป้ายหนักคักเลย
จะเบิ่ง
ฟ้าแฝด เนี่ยเนาะเอาเป็นปุ่มนี้นะ
เอองาม
อืม
น่ะ
อืมเป็นพวกคักเลย อืม จะซื้อกับอันถ้าคือตะกี้นี่ซื้อนี่กับเบิดหลายเติบเลยนี่
แม่นแล้ว เดี๋ยวนี้ซื้อยังบ่หลายอยู่น่ะ
อืม แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้ขายจ้า ใครอยากได้มาเอาแล้ว อืม ของ
สาวทองผลิตมาให้
ของของเอื้อยเองของม่วงกับของเอื้อยเองเอื้อย ขยะมาเอาแล้ว
มาให้
อืม บ่บ่มีใครให้ของเอื้อยเอง ดอกไม้ ดอกไม้กับของเอื้อย คักเลยเนาะ ไปห้อยพวงมาลัยของคอน
ปีใหม่เนาะ
ปีใหม่อู้ใกล้แล้วเฮ้ยใกล้สงกรานต์แล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี่นี่มันยังหลายอยู่อันจูบมันเนาะ
ถึงอยู่แล้ว แจกได้บ่
บ่ เออ ก็พูดปีใหม่พูมันยังบ่ได้ฮอด
หาตัววันที่สองเนาะ สิไปมั้ง บ่แม่นเว้ย
ห้อยมันจะได้รุ่งเรือง
ที่วันที่อย่างวันที่ สาม
สิบสาม
สามสี่
ให้แต่ว่าลมมันเย็นเนาะนี่อันนี้ก็คัก
ตอนเฮาอยู่เพื่อนน่ะคือว่าลบลบมาเลยแบบเป็นหัวเป็นหัวมันเลยจังได๋
อืม คักคัก
เพิ่นสิเอาไป
อากาศมันเย็นเพิ่นบ่อยเธอหาบ่
เพิ่นเอาลงไม้ไป
เออให้เอาดอกไม้ไป เลยเขาแนวฉันเลยติ บริดอกไม้เอ้ติดิ นี่ดิ
ตะกี้คิดยากอยู่เลยเอาไปใส่ว่าวะ
ดิ ดิพอคิดแล้วว้ายตีบริดบ่
เด้อ
ตีแต่บ่มีอันใช่ จะเสร็จงานหยังติดิ มันเป็นตัวครูแล้วว่าซื้อเอาเด้อ
ก็ตั้งเป็นแสนดิ
เถื่อเพิ่นเอาเงินให้มึง
จ้า
ขอบใจ
เป็นให้งานนั่นครับ
ดีขอบใจ
อืมมันเจอหมูมีซ้ำไปไป
ขอบใจนางดี ยังบักหลายพี่น้องเอ้ยได้อยู่หาบสองหาบ โอ้
เพื่อไปแล้วอันในมันออกนี่สิโป่งมาอีกเลยจ้ะครับ
แมนแมน
ตัวมันตัวมันห่าง
บง ถ้าเราตัดมันเรื่อยๆยังค่ะยังปงคักแน่ตัวดอกจูมมันก็เพื่อนหน่อยนะ บักลายๆโอ้
ฮัลโหล
เปิดโรงเรียนใหม่ จองไว้อาทิตย์นี่เด้อดิ เขาเปิดใหม่นะจองไว้อาทิตย์นี่เด้อ <laughs> เปิดเปิดใหม่นะจองไว้อาทิตย์นี่เด้อ อ้าหมักเล่นหน่อย
ต้องถอกมาเดี๋ยวเห็ดเฮาล่างล่างเดี๋ยวใช้ซิดน้ำออกให้เบิดมันจังบ่เน่าเอาหวดสิเนาะ
ใส่ ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าโอ้ยเดี๋ยวเพิ่นเมื่อเพิ่นก็ล่างเองเพิ่นแหละ เขาเอาให้เลยเด้
คันเอาพุ่นเอาถอกน้ำใส่เลยมันเน่า
สอยเขาเอาให้เลย
เอาล่างล่าง
เอาเฮ้ย
บายดีเด้อลืมสบายดีเด้อ
บายดีอยู่ห้อนแดดใช่ <coughs> ใช่แต่มันลม เฮ้ย แหบแหบ อะ อีหลอด
ไปแล้ว
น้ำให้ชวนน้ำดีบ่
ทางกินอยู่
มันมันซื้อห้านอันอีแม่นเลย
ชิมรสชาติดิ ไปซื้อนะ
ก็ธรรมดาอยู่
ดิ เฮ้ย เฮ้ย
ไปตัดดอกไม้
เฮ้ย ป้อมเอ้ย ไหนหายป้อม
ไม่ยังสิให้เจ้ามีลูกไหน
ป้อมกินฮอดพอน
อ้าว
เปิดเบิ่งพ่อ
กินฮอดเด้เฮิงเลยสนุก
เข้ามานอนเบิ่งอยู่โอ้ว่านอนเบิ่งเตียงนี่เอ้ยเราว่าบ่เห็นเทิงเลยเราว่า แม่เราได้ แม่เราบ่เห็นลูกแล้วแต่หึงแล้วเปิดเบิ่งในโทรทัศน์
อืม เราไม่ไม่ยังดีนะ
<laughs> ไหนกู
อืม
เนาะลูก บ่ค่อยได้เห็นเนาะ เดือนหนึงก็บ่เห็นเนาะลูก
ถ้าได้น้ำบิวอยู่ให้ยังม่วนก็ได้
อืม
ไปเบิ่งไอ้บิวแล้วเนี่ย
ป้า เบิ่งแนวแนวเนี่ย
มาเบิกพรไม่ได้เบิ่งแน่
มันเบิ่งการ์ตูนวะ
เจนี่ อ๋อ
อื
เนี่ยได้แท้
ม
มันให้อะ
คือยากแท้จริงนะ
ไปแล้ว ไปโลดผู้ใดก็ผู้ใดก็ไอเนาะ
หาจะไปหาจะไปนี่ไปเดี๋ยวเช้า
อืม
อืมเดี๋ยวเช้าไปแล้ว
บ่ เฮาตอบให้ ญาติมันตอบยาก
กินได้ ไปกินแม่เลย
อืม ใช่ปากใช่ปากใช่ปาก
อืมฉันพื้นตู้
โอ้ ยบุญแน่ว่า เห็ดถึงนิ่งเลยใช่แล้วที่แตงน้อยนะ ที่แตงน้อยนั่นเอาดิโดอันดูแล้วก็จับมือเขายัดใส่สั้นบื้นเขาได้
ดูแห้งๆเนี่ยน่ะ
มาแล้ว
อืม อ้ายถึงนิ่งอยู่เฮ้ย
บัดแม่มาให้บ่เอา
เพิ่นได้เพิ่นแบบว่าได้น้ำหวานไม่ได้เฮ็ดเฮ็ดจึ้งไว้นะ
ลูกเรานางนี้เจ้า
เนี่ย ม่วง
อืม
แซ่บปะลูกแซ่บปะ
อืมดูดยุ่ยๆเหรอเฮ้ย
แซ่บปะลูก
อืมเบิ่งแนวแนว
อ้าวป้าเลย
อืมถ้าเอาออกให้กวกไว้เลยค่ะ อะไรแล้ว เอาออกให้กวกไว้เลย
ได้เลยเอายัง
พัน
มาเป็นไข่กินน้ำหวาน ตายดูกูอยู่น่ะจับมือใช่
งานต้องยืนแล้วไง
แช่บ่ลูกแช่บ่
มะม่วงเตียงก็ได้ต้นหนึ่งเด้ต้นนี้ก็หักมันบ่จับปีนี่ มันเน่าเนาะเงินเนาะ
ดูปากแดงแช่งแช่ง
เน่าแล้ว
ปากแดงแช่งแช่ง
หาตัวเนี้ย
อ่าห้าเบิ่งแน่เบิ่งแน่ ขี้มูกยังพืดๆอยู่
ฉันจักกินแหละ
ยับตัวนี้เข้าปากนะ
อันนี้ตู้บ่นี่ เชื่องบ่นี่
ฉันจะทั่วใช่
อืม
จะเพเศษมันน่ะมากูเลย
มักชะลีนบ่แซ่บ
เมื่อวานบ่ลูก
เออชะลีนบ่แซ่บมันห้องหาอะไรจะได้มันคลานไปหาป้าคนสวยล่ะ จะได้มันคลานไปหา
เมื่อวานบ่ลูกบ่
จะได้มันคลานหาป้าคนสวยล่ะ
เจ้าของเจ้าพี่ดูอ่ะ
ใช้ส่งเสียงมาเนี่ย
บางเนี่ยไว้ลูกเธอนะ ไว้ มีตู้เราที่ฮอดลูกเราเนี่ยเราเปิดบางลูกเรา เราบ่ค่อยได้เห็น มาก็บ่เห็นแล้ว มาก็มาเด้อ
ไหนลูก
ปัดไปก็บ่เห็นแล้วอ่ะเปิดเบิ่งว่าดิ ยังคือเก่าอยู่แล้วว่าตุ <laughs> ยังคือเก่าอยู่แล้วว่าดีเด้มันถิ่มบัตรประชาชนมันไว้อยู่ อันนี้
อยู่นี่ บักหน่อยสิ
อ่า ตั้งสองอันผู้สองเล่มผู้อันหนึ่งพาสปอร์ตอันหนึ่งบัตรประชาชน
หายอยู่คะอืม
นี่เพิ่นบ่อยากที่เนาะเพิ่นมาเอา
มันบ่แซ่บเลย
อืมคือม่วงนะม่วง
กินบ่ได้เด้
ช่วงไง
มะม่วงเพิ่นผัด มันผัดได้กินน้ำมันเนาะผัดนี่ผัดมัน มันบ่แซ่บอะ หาเฮ็ดได้ถ้านั่นได้ดูดมือกะหายแต่พุทธพื้นะ
หายอยู่
คือเพิ่นหิวฮอดอะไรนี่
น้ำมันรสปากอย่างเงี้ยเจ้ายำใจมันบ่
อ้าหยำตับกับเขา
กูน่ะใช่
เออ
อ้า โอ้ยยา ถ้าเพิ่นหยำมานะชู
เบื่อลูก
เอ้ย แบบหยำกระตุ้กระตุ้ยเลยรอนะ โอ้ยซ้ำนี่แหละนางวิวกันเนาะที่เอาช่างกระเป๋าหยัดกระเป๋าวันเนาะ ฮอทดอกฮอทแดกยำป้อนวัดนางวิวก็ได้ อันนี้ก็ มึงแหละ มึงแหละกินยังตับหยัดเขาโลดแหละอันนี้ก็ได้ ว่าหรอกปากน้อยๆนะแกนน้ำชลีนะ ยัดเข้าจน ให้กว่าพี่ช้างมึงเนี่ย ตายเฮ็ด
มือ มือ
เออเมื่อกี้นี่พันดูดพันแซ่บเด้วันนี้เบิ่ง
เจนี่ห่างเลยค่ะ
อ้าวเนี่ยท่ามันยำนะชู โอ้ยโอ้ย ลิงหน่อยแล้วว่ากินนะนี่
แบบเรียกแบบเรียก
ป่ะอาชีแล้วลิงหน่อยมันกินนะ
เบิ่งดู
อื ม สาดเนาะ เออ เนาะ
ดินดำ
ใช่ลูก
ดินแดง
ดินนี่พุ่นนะครับดินปักเซ่ค่ะ
จักหน่อยไหม เต้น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 
นั่นที่ที่ของไพ่นี่นะ
น้องจังลืมเลย
เดี๋ยวบ่ผู้หญิงบ่
เอออีนี่แหละเนอะ
เออ
อันเอื้อยจะขายให้น้องอันนี้ในบ้านมันหู้ได้หรือบ่ให้ขายว่าดินมูลมั่งก็จะขายให้กัน
เออบ่เขาปั่นกันแล้วบ่
ยังบ่ทันปั่น
โอ้ยังบ่ทันปั่นว่าบ่
เออ
จะไปขายได้
มันนี่เป็นอยู่น้ำใบตะดินในมีซื้ออีนี่เราเอานะ
เออมีชื่อกับมันกับปั่นกันแหละนะ
อืม
อืม โอ้ยมันเป็นไปสิได้ผู้
นี่เวลาในบ้านมันมาเบิ้ง
อืม
บ่บ่ให้ขาย
อืม
อืมลงงมหอย
อืม นะเจนนี่พ่อโตนะต้องงุมหอยว่ะ มึงแนมแนมมันถ่ายกินน้ำไปตู้นะ
โอ้ลูกกู เงียนที่แง่อยู่ว่าไม่ได้เน่ปากได้นี่
อ้าวโอ้ย
ถ้าว่าอยากแล้วนี่
อ้าวหย่ำโอ้ย แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ อยู่น้ำไม่ตู้เด้อถ้าอยากกินนะเด้อ เออ ไม่ตู้ใช่กินเบิดคือนางเอื้อยเจ้านี่แหละอ้า
ไม่อยาก
เอากินยังให้ยำป้อนเบิดเอาได้สอ หา อู้ถามยำน้องไงกระตุกกระตุ้ย
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
เฮ้ยจะเป็นคือกัน
ขี้มูกนี่ออกอยู่บ่ได้ว่ายาขี้มูกจะไม่ใช่
มึงแน่ คือกันแล้วนะ คือกันแล้วนะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บ่คือกันแล้วนะนะ อ้าวต้อง <laughs> คือกันแล้วนะนะ
อื่นค่ะพ่อ
บ่คือกันแล้วนะ
ตั้งเฮ็ดเอาให้แหละ
คือกันแล้วนะ คือกันนะ ให้พี่ตู้ยำให้เด้อ
ตั้งเฮ็ดหยอกหมูให้แหละ
อืม
อ่าพังในโพตัวข้างเนี่ย
<laughs> พอตัวจิกิ้งตกอ่ะตกผู้อ่ะ นั่นก็เบิ่งโทรทัศน์เองนี่ ไอ้เอาฮอกเอาฮอกดูอันนี้ก็ลาย
สองล้านจะเป็นล้านอย่างนั้นเขาว่า
โอ้ สองล้าน คือสองล้านบาทพุ่นละ
เนาะ
อืม
ว่าเงินว่าร้อยกี่มันบ่มีราคาเลยเนาะ
บ่แม่นเด้
ดินกว้างกว้างน่ะ
สองล้านกีบบ่แม่นเด้ แล้ว
พ่วงกันยันชื่อตะกี้ผมว่า
สอง เออซื้อข้าวตะกี้ผู้
เออ
จากแล้วข้าวตะกี้ผู้
จังหวะสองล้านเดี๋ยวว่าว่า
ไพ่นะเฮ้ยอ๋อ
ล้านว่าหัวสิไปจ้ะ
ไอ้นั่นเขามาซื้อเครื่อง
บ่แม่นบ่
สองด้านนั่นน่ะบ่แม่นสองล้านนั่นน่ะ เนาะด้านก็ด้านตัวดิล้านว่ะ สองด้านกับสองด้าน แม่มันก็เบิ่งมันก็ <laughs> เจนเล
บ่เด้ก็สร้างชื่อแล้วก็บ่เจ็บเนาะใช้แล้วเจ็บปวด
ย ใช้ชื่อแล้วนะ บ่เจ็บ พ่อแม่เราได้เราเจ็บแห้ง แล้วเออแล้วห้องเลยเจ็บแห้งแบบเจ็บแห้งแล้วมันบ่ออกแค่เทื่อนะแล้วห้องบ่เจ็บอันนี้
ตั้งชื่อว่าเจ็บดิ
เนาะอันนี้แหละค่ะอีเหี้ยเชอะ
ได้แล้วสิบ่เจ็บเนาะ
ว่าเอามันเจ็บแห้งเจ็บหลายมือ อันนี้แหละอีเหี้ยนี่มันเข้าห้องน้ำมันย่านญาติเลย อืม ก็เวอร์ก็บอกได้เนี่ย เฮ้ย อีเหี้ย นั่งเหี้ย
เพิ่นเว้าใช้กับอีนี่เด้ว่าเจ็บว่าเจ็บเพิ่นนะ
นั่งเหี้ย ว่า นั่งเฮียนี่สิไปอยู่ใช้นั่งเฮียนี่ <laughs> ดินพูนะเฮ้ย
มาปูเฮือนกับแบบได้คือบ่มีเฮือนได้คือไกลกันแท้
แคมทางนี้
เข็มทางบ่
อืมแคมทาง
อืม
เดี๋ยวรับมันก่อนนะ
ปูแน่ภูเขาล่ะ
อย่างลูก
โอ้ คักได้เนาะขี้ดินเนาะ
อีตาหนวดอะไร
อันนั้นยังจะเฮือนห้างบ่นั่นน่ะ เฮือนห้างบ่
เนาะคือมีกำแพงกำแพงสิ
เออ เป็นตาย่านแท้ เฮือนห้าง
เอาเอาเอาหัวกระเทียมเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ หัวไฟชักกระเทียม
หัวซาง
อืม โอ้ติดทางดำเลยสิ
อืม มันในมันเขานะ
โอ้นี่ได้ทางดำนี่นะมองเขา
ลำมัน เออ
ย่างนะ
ติดทางขับก็ติดทางเท่านั้นเนาะมีเรือนก้นเนาะ
อืมแหบซี่เลยตุ
อืม
คุณแม่ว่าเสือลำบ่เอ่ย
อืม
จ้ะ
ไปโอเคสำหรับแม่พี่น้องเลย คลิปนี้เราก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะบริพากันหัวจุ่มเบิ่งอย่างไรแม่ตู้เรากินฮอดลูกเราเราก็เบิ่ง เบิ่งลูกเรา ไปเลยเด้อเฮ้ยสบายดีเด้อวัดทุกคนทุกคนน่าก็เฮ็ดอย่างเลยย่างไปโคมเพอเวอร์อยู่ <laughs>